อันนี้นะคะวิวตอนเช้าตื่นมานะคะ สดชื่นมาก เปิดหน้าต่างออกมาสามารถออกไปนั่งที่ริมระเบียงได้แต่ไม่นั่งนะคะหนาว โอเคค่ะ วันนี้เราไปไหนกันคะ
ไปไหนวะ
<laughs> เราไปกันนะ Gornergrat
เออ Gornergrat
โอเคค่ะ let's go
นี่นะครับได้ ได้เลยนะ
โรงแรม
โรงแรมแล้วคือได้วิวที่แบบดีมากอ่ะคือออกมาปุ๊บก็จะอย่างนี้เลยอ่ะ
เขาเลือกห้องให้เราดี
เออเขาเลือกให้เรา <coughs> ดีมากเลยอะ คือออกมาปุ๊บก็จะวิวประมาณนี้เลย นี่นะฮะ
แต่วันนี้หนาวมากเลย
วันนี้หนาวหนาวกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับ หนาวกว่าเมื่อวานเยอะเลยโอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นรถไฟไป
ไปเขาลืมทุกทีเลย Gornergrat
Gornergrat โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ อะไรวะ โอเคนะนี่เราซื้ออันนี้มาอันนี้กินที่ลูเซิร์นโคตรอร่อยเลยแต่อันนี้เป็นรสวานิลา
วันนั้นเรากินรสนัท อันนี้ระหว่างรอขึ้นรถไฟนะคะ
รถไฟมา
มันคือ Grab and Go ได้แซนด์วิชมา อันละประมาณ200-300 บาท
อืม
ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นแบบวีแกนเป็นชีส เป็นแซนด์วิชที่มันเป็น homemade ถ้าที่บ้านเราหมายว่าก็ราคาแบบนี้แหละ200-300ถ้าเพราะว่าที่บ้านเราไม่เน้นนิยมพวก วีแกนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วยิ่งเป็นแบบพวกขนมปัง ที่เป็นมันจริงๆมันคล้ายๆ Subway อะ
อืมใช่ใช่
เนาะ ก็ราคาพอกัน วันนี้เรากำลังจะไปเซอร์แมทอีกครั้งนะคะ แต่ว่า เราจะไปที่ Gornergrat กัน
เดี๋ยวพาไปดูนะฮะว่า Gornergrat ขึ้นยังไงขึ้นที่ไหนไปยังไงราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะได้สะดวก นี่นะ รสเวจจี้ข้างในก็จะน่าจะมอสซาเรลล่าชีส
ไม่น่าใช่คิดว่าเป็นเฟสซ่า
อเมริกา แล้วก็ผัก ไม่ค่อยมีโปรตีนสักเท่าไหร่ไอ้รวมโปรตีนจากชีสวะ
คือมันมีอันที่เป็นโปรตีนที่มันเขียนว่า high protein อะแต่ว่ามันไม่ใช่วีแกนไง
อืม
เป็นไง
not bad
not bad ถ้า not bad แสดงว่าโอเค
อืม
ไม่ได้อร่อยมาก
อืม ถ้าเขาใส่แบบหอมใหญ่พริกหวานอะไรมันจะอร่อยมาก
โห อ่ะลองชิมอันนี้ น่าจะเหมือนกันต่างที่แค่ขนมปัง
นี่นะไม่รู้เขาเอาออกกันยังไง มันลึกมากเลย มันน่าจะมีวิธีที่มันง่ายกว่านี้ อันนี้น่าก็น่าจะคล้ายๆกันนะฮะ
เหมือนกันต่างที่แค่ขนมปัง เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน แต่ขนมปังก็คนละแบบ อันนี้เรากัดยากนะ
มันเหนียว
อันนี้เรากัดได้ง่ายๆนะ
อันไหนอร่อยกว่า
อร่อยคนละแบบอ่ะ
โอเค เจอกัน Matterhorn บ๊ายบาย
นี่นะครับวิวจากทาช ไปที่ซอร์แมท
อ๋อเนาะ เห็นเงาปะ
เป็นเงาไม่เห็นไม่เห็น อันนี้ฝั่งโน้นนะครับ เต็มไปด้วยหิมะอย่างเดียว สวยๆเลยขาวๆเลย จากทาชไปซอร์แมทใช้เวลาประมาณ 12-15 นาทีนะครับ คนนี้ก็กินเงียบเลย น่าจะหิว หิวปะ เริ่มซื้อกาแฟนะ ไป พาไปที่นู่นค่อยซื้อนะ นี่นะ อ๋อ ใครมาจากทาชไปเซอร์แมทก็พยายามนั่งฝั่งซ้ายไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเห็นวิวแบบสีขาวๆ แต่ถ้าฝั่งขวาเราก็จะเห็นภูเขาใช่
มันเป็นภูเขา
ก็แล้วแต่คนนะ
อันนั้นน่าจะเป็นธารน้ำตก
นี่นะฮะ ก็แล้วแต่ว่าคนจะชอบแบบไหน ถ้าอยากได้วิวภูเขาก็นั่งฝั่งขวานะครับ แต่ถ้าอยากได้วิวแบบ
หนูว่าฝั่งขวาดีกว่า
เฮ้ย ฝั่งนี้ก็ดีว่ะ อ๋อ ฝั่งขวาก็มีขาวๆนี่ว่ะ ผมว่าฝั่งขวาดีกว่าฮะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ได้เข้าอุโมงค์ละ แล้วโผล่มาอีกทีก็เซอร์แมทเลย นี่นะฮะ เดี๋ยวพี่ไปนั่งฝั่ง
พี่ไปถ่าย ลูกไปถ่าย
ตูน บาย แบบพระอาทิตย์ตกพอดีอะไรเงี้ย สำหรับคนที่ขึ้นมา Gornergrat นะฮะให้แนะนำว่าไปหาที่นั่งฝั่งขวา ฝั่งซ้ายไม่มีอะไรเลย หาที่นั่งฝั่งขวากันนะ เนี่ยเห็นไหม โอ้ดูดิโอ้ยป่านี่นะครับแนะนำนะครับใครขึ้น Gornergrat จากเซอร์แมทเนี่ย ไปนั่งฝั่งขวานะฮะหาที่นั่งฝั่งขวาอย่างด่วน มาดูเขาสกีดีว่าง อย่างเท่อะ อันนี้เขาอาการเป็นไง
เขาตะลึงอยู่
ตะลึงอยู่ ตะลึงกับนอนนะฮะเขาตั้งชื่อให้แล้วชื่อนอน
คือคิดดูเราต้อง ลุกเลือกที่จะลุกขึ้นมายืนเพราะว่าเราจะมาดูวิวเพราะว่า ตอนที่นั่งที่เราได้มันอยู่ฝั่งซ้ายไม่เห็น Matterhorn
นี่นะฮะมาถึงบน Gornergrat แล้ว แล้วไปไงต่อวะวัน นี่ Gornergrat 3,089 เมตร วันเขาเห็นเครื่องบินเปล่า
มันบินขึ้นแบบนั้นเหรอ
อย่า วันเขาไม่จบจ้ะอุ้ย โหพระอาทิตย์แบบสว่างจัด เราก็คือ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ <coughs> Matterhorn คนนี้เขา มาซื้อกาแฟเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีกาแฟตอนเช้า
Thank you so much, ma'am.
Sorry, would you mind to not film everything in the store?
Okay, sure.
โอเคครับนี่นะฮะขึ้นมา Gornergrat ขึ้นมาสุดพระอาทิตย์ก็อยู่นี่แล้วนี่นอน เจอนอนอีกแล้วนั่นน่ะ
นอนเมทาฮอร์น
โอ้โหยังสวยครับ ว่าจะเดินไปเดี๋ยวล่วงล่วงนี้ล่วงยาวแล้วว่า
อันนี้คือ เขามาเล่นสกีกันตรงนี้นะคะวิว Matterhorn เลยอะ คือถ้าใครจะขึ้นมาถ่ายรูปเนี่ยแนะนำว่าให้ขึ้นมาก่อนเที่ยงเพราะว่า ถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์อะค่ะมันย้ายไปอยู่ตรงฝั่งนู้นแล้ว มันจะย้อนแสงไม่สวย
นี่ ขึ้นมาบนแมทนี่ขึ้นมาบน Matterhorn ขึ้นมาบน Matterhorn เนี่ยได้ยินเปล่า
นี่เขากำลังไปสกี เข้าไปแล้วค่ะสกี
แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน แม่
อันนี้เขากำลังวิดีโอคอลไปหาที่บ้านนะ
இதான்பா இது என்னன்னு தெரியல, the Matterhorn. I'll show you one second. Do you know the Toblerone, this one in the chocolate? นี่นะครับ พวกสกีที่นี่เขาจะขึ้นมาเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นกรุ๊ปเลยอะ เป็นดงเลยอะเรียกว่าดงได้ป่ะอ้วน
ไม่ได้ค่ะ
เหรอ
ดงมันใช้กับพวกแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วดงใช้กับคนอะไรอะ
ไม่ได้ค่ะ
เป็นกลุ่มแล้วกันนะ
เออใช่ค่ะ
เป็นกรุ๊ป นี่นะ แล้วเขาได้สกีวีดวีดวีดวัดลงไปเลย
ไม่หรอกภาษา
นี่นะครับ มาถึง Gornergrat แล้วเดี๋ยวขึ้นไปตรงนู้น เนี่ยดูเขายืนสะเท่เลย <laughs> ดูเขายืนสะเท่เลย เขาคิดว่าเขาเป็นนางเอก MV อ่ะ
ไม่ใช่คือมันแบบ พออย่างเงี้ยแดดมันจ้าจริงนะแดดมันเริ่มจ้าต้องใช้แว่นจริงๆพี่ลองเอาแว่นออกดิ
อืม ออกไม่ได้แสบ
แสบตาเลยอะ
อืม
เดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวพอหมดชุดนี้ครับเดี๋ยวต้องรีบไปถ่ายรูปแล้วเพราะว่ามันแดดจ้าแล้วเดี๋ยวเรา
ไป เหรอโอเค
ไม่ไหวอ่ะ น้องหนาวน้องต้องใส่ชุด Dog wear มันน่าจะแบบ กันหนาวโดยเฉพาะอะไรอย่างงี้เนาะ
ร้อนเฉยๆเลย
<laughs> มันมีตัวเมื่อวานนั้นน่ะสั่นเลยอะ สวยที่สุดเลย
At the tunnel, yeah.
อ่ะ
โอ้
โฟกัส
โอ้ นี่นะ ในขณะ โอเคนะมาถึง นี่ Matterhorn คือตอนแรกเราเสียเวลาอยู่ตรงนู้นประมาณสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลย แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ มันมีที่ขึ้นนะ จะเป็นโรงแรม นี่เห็นบ้าบอกแล้ว เสียเวลาอยู่ข้างล่างเยอะนี่ก็จะเป็นนอนนะฮะไม้เขาตั้งชื่อให้เรียกว่านอนจริงๆมันคือแมท
นอน Matterhorn
นอน Matterhorn
อะไรที่น่ารักก็คือนอนหมดเลย
นี่นะ
โอ้โห
อยู่ประมาณ 10,100 กว่า feet อ๋อนี่ ไม่ได้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวซูมเข้าไปก่อน 10,132 feet นะมันน่าจะไปละบ๊ายบายนอนอันนี้ไม่น่ารัก
อันนี้ไม่นอน
ไม่นอน
คนเกาหลีเยอะเนาะ
นี่ ไปนู่นเดี๋ยวเดินไปโอ้ยเจอ cliff walk โอ้โหเนี่ยแทนที่ถ่ายรูปที่นี่โถ นี่นะ ตรงนี้สวยอ่ะ นอน Matterhorn นี่ไง ไป มันจะเลื่อนมันเนี่ย
เขาห้ามเดินไปเลย
ฮะ
เขาห้ามเดินแล้ว
ห้ามเดินหอใช่ใช่ใช่ เขาห้ามเดินนะถ่ายรูปกัน ยังถ่ายรูปไหม โอเคครับขึ้นมาคนเยอะมากคนไทยเยอะมากคนอินเดียเยอะมากนะฮะ ที่นี่ผมว่านักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งคือคนอินเดียอันดับสองคือคนไทย แล้วก็ตามด้วยคนเกาหลีนะฮะ นะแฟนผมหาย อ๋อเขาเจอละ อ้วนเขาทำอะไรอ้วน <laughs> เขา tuck in เหรอ นี่เขา tuck in อยู่ นี่นะโอ้โหเป็นแบบพาโนรามาของจริงแหละนี่เดี๋ยวถ่ายให้ดู เนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายจากนี่ดีกว่าจะได้เห็นแบบไม่เห็นเสาอะไรเลยนะแต่แป๊บนึงนี่ดีกว่า นี่พระอาทิตย์อยู่ตรงนู้น นอน Matterhorn อยู่ตรงนี้
ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นหน้าที่นั่งริมกระจก แต่วันนี้เรา จะไปกินข้างล่างเนาะ
ใช่ใช่ Buffet and อ๋อ Riffelberg เราต้องลงที่ Riffelberg
มันเป็นร้านอะไรเหรอลองดูรีวิวก่อน
เนี่ยนี่ไง
อันนี้ก็คือร้านอาหารข้างบนนะคะ Matterhorn ก็ใครที่โชคดีได้นั่งริมหน้าต่างก็ได้วิวดีไป ก็น่าจะคล้ายๆที่ทิทลิสอะค่ะ ก็คือไปเลือกอาหารแล้วก็มานั่งทาน แต่ว่าวันนี้เรา plan กันว่าเราจะไปทานข้างล่างนะคะเพราะ
ไปที่ Riffelberg
เปลี่ยนบรรยากาศ เพราะว่าที่ทิทลิสเราก็ลองกินแบบนี้ละ
ใช่
เดี๋ยวลองเปลี่ยน เพราะเรามีคนไทยรีวิวไว้ว่าบรรยากาศก็โอเคคนไม่เยอะ แล้วก็ราคาดีด้วย
ให้เครดิตเขาหน่อย ให้เครดิตเขานี่นะฮะ นี่เขารีวิวมาที่ บาร์ Riffelberg ขาลง
โอเค เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นไง กลับกันเลย ถึงลอเทอร์บูเดนแล้วนะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
สถานีนี้มีอะไรนะพี่สา
ไม่รู้
อ้าวแล้วเราลงทำไมอ่ะ
ถ้าเขาให้ลงลองดูมีอะไรมั้ง
ระวังนะ
Rottenboden นะ ไม่ใช่ Lauten เหมือนเมื่อกี้พี่ออกเสียงผิดไป ตอนแรก ตั้งแต่ถึงมือป่ะ
ร้อนไปแล้ว เหมือนทุกคนถือโทบาโลนอยู่ในมือ หลังจากไปเซอร์แมทมา เอ้ย ไป Matterhorn
ไม่ใช่ Matterhorn เลย Gornergrat
เออก็ก่อนนี่ก็ Gornergrat ไง
แต่วันยังไม่ได้มา Gornergrat
โอเค โอเคค่ะ
Hello
Hello
Miss Noah โอเค
I think here อ้าวเหรอ
ข้างบน
ข้างล่าง
เอาการ์ดมา
จริงๆตรงนี้ก็เหมือนกันอะ
ไม่มันมีพวก hiking ไงที่เนี่ย
หรอ
เออไป
อ๋อนั่นไง sled ใช่นั่นไง
hiking ไป Riffelberg มาล่ะ
อันนี้มีอะไรนี่ไงมี sled
sled ไหน
น่ะไปทางนู้น เห็นป้ายปะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อเออว่ะ
ไปไปอะไรลองไปดู นอน
แล้วชุดมา มีอะไรบ้างวันเนี้ยเชนเขาเลยเฮ้ย igloo ไป igloo village กัน
อะไรเหรอ
มันเป็น igloo village
คืออะไรอ่ะ
คือเมืองเล็กๆทำด้วย igloo อ่ะ
ก็ทางเดียวกันปะ
มันลงได้ฮะ
มันหรือว่าต้องไปตรงนู้นตรงหรือตรงนี้
คือน่าจะไปตรงนู้นแล้วก็น่าจะขึ้นมามั้ง ป่ะ
ไม่รู้ อันนี้ไปไหนก็ไม่รู้
เหมือนขึ้นไปแล้วก็เห็นนอน
เห็น เห็นนอนอีกแล้วเหรอ
นอนอีกแล้ว
นอนอีกแล้วเหรอคะ
นอนนี่คือสำคัญสุดละนอน
โอเคค่ะ อุ๊บ
โอเควิ่งเร็วไม่ได้นะฮะผ่าตัดเข่ามายังไม่หาย อุ้ย
เขาทำอะไรหรอ
มันเบามากเลยอ่ะ เออ
เดี๋ยวลงมาเป็นก้อน <laughs> หัวแตกนะ
มัน เบามากเลย
เขาหันหน้ามาหน่อยค่ะ ชีส น่ารัก
เขาได้ทำมันพังโง่พัง เนี่ยเบาอ้วนสุดดิอ้วนสุดดิ
เออเบาจริง
เบามากเลย เขาก็ทำมันพังโง่พังทุกอย่าง
พี่สาช่วยเขาไหม
อุ้ยลื่นว่ะ
พี่รองเท้าพี่อ่ะ
มาอ้วนขึ้นได้มา ลื่นเหรอฮะ
น่าจะลื่น
Maybe come this way, this easier, very easy.
เทคนิคนะคะก็คือเดินตามรอยที่แบบมันมีคนเดินไว้แล้วพี่ชายเขาบอกเมื่อวาน
ว่าระวังนะแต่มีเรื่อง
หนาว
ไปฟังว่า
หนาวอ่ะ
เหนื่อยนะฮะ คือเหมือนออกซิเจนมันต่ำ ปีนขึ้นนิดเดียวก็เหนื่อยละ เราเดินลงทางนู้นดีกว่า ไม่ค่อยมีอะไร นี่นะถือว่าเราโชคดีมากเลยเพราะว่าคุยกับคนแถวนี้ทุกคนเลยนะเขาบอกว่าปกติจะไม่มีทางที่จะมีอากาศแบบนี้ที่จะถ่ายรูป Matterhorn ได้ชัดขนาดนี้ คือแบบ
ใช่ไม่มีทางหมายถึงว่า
คือยาก ไม่ใช่ทุกวันคือมันค่อนข้างยากเพราะส่วนมากมันก็จะมี cloud มีหมอกอะไรเงี้ย แล้วอากาศด้วยโดยเฉพาะช่วงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ แรง ก็เลยถือว่าโชคดีมากครับไปทิตลิสก็โชคดีมา Gornergrat ก็โชคดีถือว่าโชคอยู่ข้างเราทั้งทริปเลยเนี่ย นี่ วนเข้ามาดูนี่ เดี๋ยววนเข้ามาดูนี่นะแป๊บนึง มันดูดิ โชคดีมากครับ อย่างว่านะใครที่ขึ้น Gornergrat ขึ้นฝั่งขวาใครที่ลงนั่งฝั่งซ้ายนะครับวิวจะสวยมาก แต่จริงฝั่งขวาก็สวยนะ
ไม่ค่ะตอนขึ้นน่ะ
ฝั่งขวาขาลงก็ได้ประมาณนี้ ก็จะเห็นประมาณนี้แต่ว่าจะไม่เห็น Matterhorn นะ ใช่ประมาณนี้เลย
ถึงแล้วนะคะ
ถึง Riffelberg ครับ
ร้านอาหาร Buffet and Bar Riffelberg เดี๋ยวแต่ตอนที่ดูรีวิวเหมือนคนไม่เยอะแต่ว่าอันนี้เหมือนคนเขามาสกีกันนะคะมันก็เลยเยอะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้ที่นั่งไหม เขาเดินลงทางนี้อย่าเสี่ยง
นี่นะฮะ Buffet and Bar Riffelberg ไปดูมาว่าอาหารอร่อยอาหารถูกแล้วก็วิวนี้แบบ หลักล้านอะร้านยังเทียบไม่ติดอะก็คือเห็น Matterhorn เลยถ้ามีที่นั่งดีๆนะฮะแต่ดูๆแล้ววันนี้คนน่าจะเยอะ ก็หวังว่าเอาที่นั่งได้ก่อนนะกันเพราะเริ่มหิวแล้ว นี่จะประมาณนี้เลยโอ้โหดูนี่ดิ ดูนี่ดิ ดูดิดูดิ
นี่ Matterhorn เลย
ดูดิไปกินข้าวอย่างเงี้ย ต้องไปหาที่ไหน
หาที่นั่งก่อน
นี่นะร้าน Riffelberg ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวลอง survey ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่คนเยอะมากนะฮะน่าจะบุฟเฟ่ต์แบบไม่แน่ใจ ใช่น่าจะบุฟเฟ่ต์แหละ ไม่แน่ใจนะครับว่าเขากินกันยังไงอ๋อเข้าไปเอาจานเอาอาหารแล้วก็เดินออกเลย เออง่ายๆเลย โอเคเข้าไปแล้วก็นี่เลย เดี๋ยวต้องเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวไปเรียกไมค์มาก่อน
คนเยอะมากเลย โหคนเยอะมากเลยพี่ซา มัน จริงๆแล้วเป็นเหมือนกับที่ทิสลิตนั่นแหละเป็นเหมือนกันเลย แล้วมันเป็นบุฟเฟ่ต์ยังไงอะ
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
ก็มันเขียนว่าบุฟเฟ่ต์บาร์ บุฟเฟ่ต์ก็คือตักแบบนี้แหละแต่ก็คือคิดเงินบุฟเฟ่ต์ที่นี่จะไม่เหมือนบ้านเรา
ใช่
ก็คือบุฟเฟ่ต์ก็คือบริการตัวเองตักเท่าไหร่ก็ตายก็ตักไปแต่ว่าจ่ายเงินก็แล้วแต่ว่าเราตักอะไรไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันก็คือ self-service พี่ซา
ครับ
หรือลงกลับไปกินในเซอร์แมทไหม
แม่ไม่เอาบ้าเหรอเห็นวิวอย่างนี้เราก็กินอย่างเงี้ย
อยากกินฟองดูชีส
ก็เดี๋ยวลองดูก็ลองดูมันกินที่อื่นก็ได้ โอเคนะครับ Buffet and Bar Riffelberg นะครับ มาต่อแถวค่อนข้างยุ่งยากนะฮะ อันนี้ได้สเต็กหมู แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้
มันเป็นข้างในเป็นชีส potato แล้วก็เบคอน
มีชีส potato แล้วก็เบคอน อันนี้ทั้งหมดน่าจะประมาณเท่าไหร่นะ
39ฟรัง
39 ฟรัง40 ฟรังก็ประมาณ 1,600 แล้วข้างหลังก็จะเป็นนอน Matterhorn นะฮะ ใครมาที่นี่ให้แนะนำมานี่เลย มันสุดยอดจริงต้องไม่พลาด โอเคนะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนฮะ นี่อะไรชิมดิเป็นไง
อร่อยมาก
ต้องถ่ายให้เห็นนะนี่ด้วย Matterhorn ด้วย <laughs> ชิมอีกรอบนึง
อันนี้เราก็กินแล้วค่ะ
เยี่ยม นี่นะครับสเต็กหมูเมื่อกี้ชิมไปคือเลิศมากอร่อยมากครับ
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
ไม่ต้องปรุงอะไรไม่ต้องใส่ซอสไม่ต้องอะไรคืออร่อยเวอร์
อันนี้มันแบบ ชีสเบคอน มันเค็มๆแบบกลมกล่อมอ่ะ
โอเค
ถ้าคนชอบอะไรแบบเค็มๆมันๆน่าจะชอบ
โอเค สวัสดีครับนี่มาถึง วิสสนามวิสนะครับ
สนามวิส
เราก็จะต่อรถไฟไปที่มอนทรอ คือน่าจะชั่วโมงกว่าเมื่อกี้ดีนะฮะเจอคนไทยด้วย นั่งเมาส์กันมาชั่วโมงกว่านั่งยาวเลยแล้วก็คืนนี้น่าจะชิลได้ในระดับหนึ่ง3 วันที่ผ่านมาก็ ค่อนข้างเหนื่อยแต่ก็โคตรของโคตรคุ้มแล้วเพราะทุกอย่างมันเป็นใจให้เราเหมือนแบบ ทุกอย่างเลยทั้งอากาศทั้งแบบทุกอย่างเลยเป็นใจดูว่าวันนี้กลับไปแล้วโรงแรมมันจะเป็นไงนะเดี๋ยวไปเจอที่โรงแรมครับ